สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่อย วันที่ 25 เดือน 6 ปี 68 นะครับผม นะมาแก้มือใหม่นะครับนะ เมื่อวานนี้ไม่มาเลยนะเมื่อวานนี้นะ เข้าแค่ตัวเด่นนะ เด่น 2 ฮานอย เป็นฮานอยกาซานแล้วก็ฮานอยปกติ เจาะไม่เข้าเลย ตัวเจาะไม่มาเลย เอาใหม่นะครับ วันนี้ก็กาซานนะครับ 8 กับ 9 นะ 8 กับ 9 นะครับ ก็จะมี 82 82 นะ 83 84 92 93 94 กันนะครับ 80 90 นะ 86 แล้วก็ 96 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 8 นะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี 82 83 84 แล้วก็ 93 เรียบร้อยเนาะฮานอยแรก หวยฮานอยกาซานนะครับ ก็ จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น พิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ 3 นะ 3 กับ 2 3 กับ 2 นะครับ ก็จะมี 38 38 30 39 28 20 แล้วก็ 29 นะครับ กันนะครับ 35 25 นะ 34 แล้วก็ 24 ตัวฟันนะครับเป็นเลข3ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับ38 30 39แล้วก็228เนาะ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว2กับ3ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ นี่แหละวันนี้2กับ3 2กับ3นะครับก็จะมี28 29 27 38 39แล้วก็37ตัวกันนะครับ26 36 24แล้วก็20นอยนี้เน้นที่2นะ นอยปกติ นะเน้นที่เลข2 <coughs> ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นนะครับ29 28 27แล้วก็38เรียบร้อยเนาะก็จบไปแล้วสำหรับฮานอยปกติต่อไปก็จะเป็น VIP นะครับผม 3กับ2นะครับก็จะมี30 39 31 20 29แล้วก็21กันนะครับ37 27 35นะครับแล้วก็25ตัวฟันนะครับเป็นเลข3ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี30 39 31แล้วก็29นะครับ หวยฮานอยนะครับสูตรแยกหน่อยวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นตัวเลข3ตัวเลขวันนี้3ตัวเลขวันนี้ก็จะมี3 3ตัวเลขวันนี้ก็จะมี3มี2แล้วก็มี8 3 2 8นะครับพี่ๆเอาตัวเด่น มาจับคู่กับเลข3เลข2แล้วก็เลข8ได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ